จะขอยกต้นไม้ที่เป็นเทพเจ้า เป็นที่สิงสถิตของเทพเจ้า และสัตว์ที่เป็นเทพเจ้า มาเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ ใบกระเพราหรือตุลสี ใบกระเพราเป็นเทพเจ้าแห่งความรัก ชาวฮินดูแบ่งออกเป็นสองชนิดคือ รามตุลสี รามตุลสีมีใบและลำต้นใหญ่สีเขียวอ่อน เพราะพระรามมีกายเป็นสีเหลืองหรือสีขาว อีกชนิดหนึ่งคือกฤษณตุลสี มีใบและลำต้นสีม่วงเข้ม ขนาดเล็กกว่าชนิดแรก ทุกบ้านจะต้องปลูกใบกระเพราไว้บนบ้าน เพราะบ้านอินเดียจะไม่ค่อยมีหลังคา สามารถใช้สอยได้ทั่วไป พร้อมทั้งยังปลูกต้นกระเพราไว้ด้วย เพราะถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความรัก แม้แต่จะปลูกไว้หน้าบ้านก็ต้องทำปูนล้อมรอบไว้ เพื่อไว้บูชาที่เป็นของสูงส่ง จะไม่เหมือนกับบ้านเรา ซึ่งมีความเชื่อที่แตกต่างกันจากอินเดีย มีความเชื่อกันว่าถ้ามีต้นกระเพราแล้วจะทำให้บ้านนั้นอยู่กันอย่างมีความสุข ในเวลาตอนเช้าจะบูชาใบกระเพราเทพเจ้าของเขา ยังถือว่าสามารถปัดเป่าจากพญามัจจุราชได้ คือพญามัจจุราชจะกลัวใบกระเพรา ดังนั้นจะเห็นต้นกระเพราอยู่ทุกหนทุกแห่ง ใส่กระถางอย่างดี เพื่อเป็นความเคารพต่อเทพเจ้า การบูชาตุลสีของแต่ละกลุ่มแต่ละบุคคล ก็ได้อธิษฐานขอพรต่างๆกันไป แม่ไม้มีความเชื่อว่าการบูชาตุลสีเพื่อจะได้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง หญิงสาวมีความเชื่อว่าการบูชาตุลสีเพื่อที่จะได้พบสามีที่ดีในอนาคต สามีภรรยามีความเชื่อว่าการบูชาตุลสีเพื่อจะได้บุตรที่ดีมีคุณธรรมมีความกตัญญู คนชรามีความเชื่อว่าการบูชาตุลสีเพื่อหลังจากตายไปแล้วจะได้ไปเกิดยังสวงสวรรค์ นอกจากนี้ตุลสียังถูกนำมาใช้ในการประกอบพิธีศพของวรรณพราหมณ์ เมื่อครอบครัววรรณพราหมณ์มีคนกำลังจะตาย ญาติญาติก็จะไปเชิญนักบวชมาประกอบพิธี โดยที่นักบวชจะนำเอาตุลสีไปวางไว้ใกล้ๆกับผู้ที่กำลังจะตาย หลังจากที่นักบวชบูชาตุลสีแล้ว นักบวชก็จะนำเอาใบตุลสีวางไว้ที่หน้าตา หู และหน้าอกของผู้ที่กำลังจะตาย และนักบวชก็จะนำเอาตุลสีไปจุ่มน้ำและนำมาพรม ตั้งแต่หัวไปจนถึงเท้า แล้ววางไว้ที่หน้าอกของผู้ที่กำลังจะตาย ในขณะนั้น บรรดาญาติญาติและเพื่อนสนิทของผู้ที่กำลังจะตาย ก็จะตะโกนดังๆว่าตุลสีตุลสี ที่สำคัญ ถ้าผู้ที่กำลังจะตายได้ดื่มน้ำตุลสี เมื่อตายไปแล้วจะได้ไปจุติยังดินแดนของพระวิษณุ สิ่งที่สำคัญคือ ฟืนที่นำมาเผาศพจะต้องประกอบด้วยไม้สามชนิดได้แก่ ไม้ตุลสี ไม้ทักต้นทองกวาว ไม้จันทน์ จึงจะถือว่าเป็นการเผาศพที่สมบูรณ์